สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้อง NPPOrchid นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Greenery by TP นะฮะ ก็เห็นข้างหลังนะครับ บรรยากาศเขียวๆ อีกครั้งนะครับ สถานที่คุ้นเคย ก็คือที่นี่ก็คือ PS Garden นะครับผม ก็หลังจากที่คลิปของ PS Garden on air ไปนะฮะ ก็มีเสียงตอบรับที่ดีมาก แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า น้ำส้มควันไม้ทำยังไง เริ่มยังไงกระบวนการเป็นอะไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยเออจัดไปเลยครับ อี พี ของการทำน้ำส้มควันไม้นะครับผม ยังไงก็ไปติดตามกันเลย ไป เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อแหล่งผลิตแหล่งที่ทำน้ำส้มควันไม้แล้วนะครับผม อ่าข้างหลังที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นเอ่ออุปกรณ์ในการทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอ่อเริ่มกระบวนการในการทำน้ำส้มควันไม้กันเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องเจอคนทำก่อนนะครับผม โอเคพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับนี่นี่คือคนทำนะครับคือพี่เอ็กซ์ครับผมเป็นเจ้าของฟาร์ม PS Garden นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยในการทำน้ำส้มควันไม้นะครับผมอ่ะพี่เอ็กซ์เริ่มยังไงดี
ก็จากเริ่มต้นที่เราเรียงฟืนเข้าไปในเตาเรียบร้อยแล้วแล้วก็
อ่าครับผม
ติดตั้งท่อเก็บน้ำส้ม
ครับ ครับ
เพื่อแล้วก็มาผ่านกระบอกควบแน่น
อืม
ทีนี้ก็จะเหลือวิธีการเผาละ เราก็จะเริ่มจุดเตา
เริ่มเลย ครับผม
ก็
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อุปกรณ์ที่จะใช้ในการดักน้ำส้มเนี่ยมันก็จะมีท่อดัก
อื
ตรงนี้คือ
ม
เวลาเผาควันก็จะขึ้นมาที่ท่อ
ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เข้ามาปุ๊บออกมาตรงนี้เป็นกระบอกสำหรับดัก ก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงหล่อเย็น
อ๋อ ครับผม
ก็จะมีระบบปั๊ม
ปั๊มปั๊มปลา
สูบน้ำเข้าทั้งท่อนี้
อ๋อ
แล้วก็ดันออกข้างบนก็จะเป็นระบบน้ำหล่อหล่อเย็นเหมือนหม้อน้ำวน
อ๋อ อื มครับผม ครับ
แล้วก็จะมีท่อที่ดักเอาน้ำส้มไปแล้วควันก็จะกลับเข้าไปในเตาเพื่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้เป็นระบบแบบหมุนเวียน
อืม อัน อัน อันนี้คือ
อันนี้เป็นท่อดักน้ำส้ม
อ๋อ อันนี้คือที่น้ำส้มจะออกมาจากช่องนี้เลย
ใช่ทีนี้เตาเตาอันนี้นะมีความนิยมในระดับค่อนข้างมากในปัจจุบันเพราะว่า
อ๋อโอเค ครับ ครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่จำกัดเนี่ยในชุมชนเนี่ยสามารถเผาได้โดยไม่มีควันออกไป
อ
ปล่อยมลพิษออกไปกืระทบ
ม
เพราะว่า
สิ่งแวดล้อมไม่กระทบ
อาจจะมีควันหลงรอดออกมาบ้างแต่ว่าไม่ไม่เยอะ
ครับ ครับครับ
ไม่เยอะเท่ากับเตาแบบหลุมผีหรือเตาแบบโบราณ
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นข้อดีที่มันก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย
อืม ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
แล้วมันได้ประโยชน์ได้น้ำส้มที่มีคุณภาพ
ครับ
พอดักออกมาได้ได้ได้ค่อนข้างเยอะสี่ลิตร
อืม
แล้วก็ฟืนก็มีคุณภาพด้วยเป็นถ่านที่
อืม
เรียกว่าเป็นไวท์ชาโคเลยอะ
ครับผม ตอนนี้คือเราก็ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้ว งั้น
ติดตั้งเรียบร้อยใส่ฟืนเรียบร้อยเหลือจุด
ติดตั้งเรียบร้อยทุกอย่าง โอเค งั้นเรามาเริ่มจุดกันเลย
นี้เราก็จะมีอุปกรณ์ในการจุด
ได้ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างครับอาจารย์
นี่ก็ ทั่วไปนะฮะถ้าลดต้นทุนเนี่ย
อืม
อันนี้ น้ำมันเครื่องเก่า
เออที่เรา
ผสม
ออก
ใช่ใช่
ออกมาจากเครื่อง
น้ำมันเครื่องเก่าสามารถติดไฟได้แต่ว่า
อ๋อ
ต้องไปอุ่นให้ร้อน
ช้าหน่อย อ๋อ นี่คือเทคนิคนะครับผมต้องอุ่นให้ร้อน
แต่แต่ว่าเวลาที่อุ่นให้ร้อนเนี่ยเราไม่ต้องเอามันไปอุ่นคือเราใส่ถาดตัวนี้เข้าไป
ไม่ ไม่ต้องไปต้มในกาน้ำร้อนเลย
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งน้ำ
ครับผม
ตัวตัวนี้จะเป็นน้ำมันเก่า
อืม
ประมาณ เอ่อสองใน สองในสามส่วน
ครับ
ส่วนส่วนที่เหลืออีกหนึ่งส่วนเนี่ยผมเติมน้ำมันดีเซลเข้าไปเพราะดีเซลจะติดไฟง่ายแต่ถ้าเป็นน้ำมัน
อ๋อเครื่องล้วน
เครื่องเก่าล้วนๆเลยเนี่ย มันติดไฟยาก
ๆยาอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็
นี่คือเทคนิค
ใช้เทคนิคอันนี้ช่วย
ครับผม โอเค งั้นตอนนี้
วิธีก็คือเราก็จะเทลงไปในตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่างน้ำมัน
โอ้
นะครับนี่อ่างน้ำมัน
โอเค เดี๋ยวหยิบในเพื่อนๆดู นี่นะครับ อ่างน้ำมันนะฮะ ครับปึ๊บ
แล้วก็เทคนิคที่เขาจะใช้กันก็คือจะใช้ผ้าเนี่ยผ้าคีริ้วเนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นเหมือนไส้ตะเกียงเพราะว่าเป็นตัวนำ
อ๋อ ตัวนำไฟ
ใช่
โอเค
ก็ แล้วก็จุด
โอ้
เดี๋ยวผ้านี่ก็จะนำ
นำไฟเข้าไปสู่ระบบ
อ่าน้ำมัน
น้ำมัน เข้าไปหาน้ำมัน
เนี่ยก็จะเริ่มติดแล้วล่ะ
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
อย่างนี้เราก็จะทำอย่างนี้เลยใส่เข้าไปเพราะว่าใน ในช่องนี้มันก็จะมีฐานเตาก็มีตะแกรงเตาทั่วไปเหมือนเตาถ่าน
อ่า อ๋อ โอเค ปึ๊บ
อย่างนี้
แล้วก็ใส่เข้าไป
ข้างในเนี่ยมันมีฟืนอยู่แล้วนะ
อืมอืม
อืม
ปึ๊บ อันนี้คือเราใส่
อันนี้ก็ต้องรอไปเรื่อยๆแล้วรอจน เปลวไฟเนี่ยเริ่มเข้าไปติดเชื้อฟืนข้างใน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะสังเกตได้โดยที่เขาจะมี
ควันขึ้นจาก
ควัน
ข้างบนปล่องข้างบน
ใช่ ก็ตอนแรกอะฟืนเวลาเราติดเนี่ยมันก็เหมือนไม้ทั่วไปมันจะมีความชื้นแฝงอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ก็จะมี
ใช้เวลานิดนึง
มีมีมีการไล่ความชื้นโดยธรรมชาติสักประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง
อืม อืม
พอฟืนมันติดมันจะเป็นเปลวไฟขึ้นไปที่ข้างบนตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นควันที่เกิดจากการเผานี่น้ำมัน
อ๋อ ครับผมอืม
ช่วงนี้ รออย่างเดียวครับ
รออย่างเดียวครับ โอเค งั้นรอสักครู่นะครับผม
เอ่ออันนี้ ในความรู้ที่นอกจากว่าเราจะใช้เตาเนี่ยเพื่อผลิตเป็นน้ำส้มควันไม้แล้วก็เผาเป็นถ่านออกมาแล้วเนี่ยอย่างในบ้านของประเทศที่เขาหนาวๆเนี่ย เขาก็จะมีพวกฮีตเตอร์ เขาก็จะมีการออกแบบพวกตัวเนี้ยเพราะว่าเขาจะมีฟืนเยอะ เขาก็เลยจะใช้ตัวเนี้ยออกแบบแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าท่อควันเขาก็จะต่อออกขึ้นไปข้างบนหลังคาบ้าน แต่แต่ในตัวถังเนี่ยเขาก็จะมีถังที่ขนาดใหญ่ อันนี้ก็เป็นเป็นคือว่าเป็นเป็นประโยชน์อะเพราะว่าความร้อนที่เราปล่อยออกไปที่ท่อเนี่ยยังไงมันก็ สูญเสียความร้อนออกไปส่วนหนึ่งอยู่แล้วเขาก็เอากลับไปใช้ แต่หลักการของเขาเนี่ย ก็จะเป็น ท่ออากาศข้างในเนี่ยวนเออเขาเรียกว่าเป็นเป็นท่อทองแดงอะวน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 
เขาเรียก heat pipe ไหม ท่อวนกลมๆกลมๆ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็ลักษณะแบบแบบมีต้องมีท่อ แต่ว่าในเมืองไทยก็ไม่มีใครใช้แบบนี้นะเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนแหละ ที่เห็นใช้ก็อาจจะเป็น ทำเครื่องอทำเป็นเหมือนหม้อต้มทำน้ำอุ่นนั่นแหละ
ไอ้เครื่องทำน้ำร้อนแบบแก๊สอะไรเงี้ยไหม
ใช่ครับอย่างอย่างอย่างบ้านเราก็มีหนาวหนาวทางภาคเหนือ ตรงที่ต้องเฝ้าดูเพราะว่าเราจะจะเติมเชื้อเพลิงเพราะว่าตอนนี้ไม้ยังไม่ติด จะจะเติมเชื้อเพลิงเข้าไป แต่ถ้าเกิดไม้ติดแล้วไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเป็นตัวเชื้อเพลิงแล้วเพราะว่าความร้อนของ ของเตาเนี่ยจะทำให้ไม้ฟืนที่เรา ยัดเข้าไปเนี่ยถูกไล่ความชื้นด้วย ความเร็วมากเลยเพราะว่ามันร้อนมาก คือพูดง่ายๆว่าเตาทั่วไปที่เขาจะทำอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ เขาก็จะเป็นถังน้ำมันแบบเดียวกันเนี่ยเขาก็ตัดแค่นี้ ส่วนตูดเขาก็ไม่ได้ตัดแล้วเขาก็จะเปิดช่องตรงนี้เพื่อให้เรายัดฟืนเข้า แล้วก็จะมีตะแกรง เหล็ก เหมือนเอ่อรังผึ้งเตาถ่าน แล้วก็วางฟืนขึ้นไปบนตะแกรงแล้วก็จะจุดเตานี้ก็มีลักษณะเดียวกัน แต่แตกต่างเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งคือ เอ่อในในช่วงตรงเนี้ย ผมจะใช้อิฐมวลเบา อิฐมวลเบาที่ใช้สร้างบ้านเนี่ย ก้อนละสิบแปดบาทเนี่ย ซอยเป็นแผ่นหนาสักประมาณสองเซน แล้วก็เรียงเป็นแถวเพราะว่าอิฐมวลเบามีความสามารถในการที่เป็นฉนวนกันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับดีเท่ากับอิฐเตา ถ้าคนที่พอจะมีงบประมาณก็ใช้อิฐอิฐเตาอ่ะอิฐทำเตาเผานะ พวกนั้นถือว่าเป็นอิฐทนไฟทนอุณหภูมิเป็นพันองศา แต่อันนี้คือเราใช้งบประมาณที่ต่ำๆเพราะว่า เราเราไม่มีงบสูงเราอยากให้ทุกคนอ่ะแบบทำแบบใช้เองได้แล้วก็ใช้งบที่มันต่ำ อย่างเตาตัวนี้นะที่ทำขึ้นมาเนี่ย ซื้อถังมาประมาณสี่ร้อยบาทแล้วแต่ที่นะนี่เป็นถังมือสอง เอ่อบวกกับเตาข้างล่างก็ถือว่าเป็นถังอีกลูกหนึ่งก็ตัดมา ก็ประมาณอ่ะร้อยหนึ่งคิดว่าประมาณร้อยหนึ่งตัดมาแค่นี้ แล้วก็มีเศษเหล็กที่เรามีอยู่ที่นี่แหละแล้วเราก็ มีเศษอิฐมวลเบา แล้วเราก็ใช้ฉนวนกันความร้อนที่ไม่ได้แพงนะ อันนี้ไม่ได้ใช้เกรดแบบที่ราคาเป็นพันนะเอาเราใช้ เอ่อม้วนละประมาณสามร้อยบาทอะที่ใช้ในเกรดวัสดุก่อสร้างซึ่งมันมันไม่ได้ดีเท่านะแต่ทดแทนได้สามารถเผาได้ ก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพแต่อาจจะเสื่อมไว อันนี้คือแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากทดลองทำแล้วก็ใช้ต้นทุนต่ำ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบสูงอะ ตัวเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยแนะนำให้ใช้ตัวที่ราคาสัก สูงกว่านี้หน่อยมันจะใช้ได้นาน เพราะโดยเฉลี่ยแล้วถ้ามองแค่ตัวเตาแค่ท่อนนี้ ผมใช้งบไปประมาณ เจ็ดร้อยบาท ท่อปูนนี้เป็นท่อทิ้งน้ำ ก็ท่อเดียวแล้วตัดส่วนล่างเอามาทำเป็นฐาน ท่อนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ก็เราใช้งบไม่ เอ่อไม่ไม่น่าจะเกินพัน ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาท เพราะว่าจะรวมพวกข้อยูเนียน อันนี้มันเป็นของเก่าด้วย แล้วก็มีวาล์วที่ซื้อเพิ่มเล็กน้อย สำหรับคนที่สนใจจะทำเองเนี่ยก็ มีความสามารถในการเชื่อมเหล็กเป็น ก็มีอุปกรณ์ก็ทำได้เลย
ติดดีมาก
เพราะว่ายุคนี้ใส่แว่นอย่างเดียวลืมแว่นนี่จบแล้วชีวิต
จบเลย
ดูโทรศัพท์ก็ยังกดเบอร์ไม่ถูกเลย กดปุ่มโทรเป็นกดเป็นปุ่มวาง โอเคชัด
จัดไปครับ
โอเคนะในส่วนนี้เราจะมาดูว่าน้ำส้มควันไม้ที่เราได้จากการเผา แล้วก็กลั่นออกมาแล้วเนี่ยมันจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ครับผม
ทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผา เป็นการควบแน่นแบบหยาบๆนะมันออกมาเนี่ยจะไม่ได้ใส่แบบนี้ เราต้องเอามาทิ้งให้ตกตะกอนอย่างน้อยเนี่ยสามเดือน
ครับ ครับ
แล้วก็เอามากรองตะกอนที่อยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่ง เพื่อ นำมาบรรจุขวดแล้วก็นำมาใช้
ครับ
ส่วนขวดทางซ้ายที่ เราเห็นอยู่เนี่ย อ่า ใช้ในเรื่องของการเกษตร
อืม ครับ
ก็จะมีเกษตรทางพืชสวนได้ พืชสวน ก็จะเอาไปใช้เป็นปุ๋ย อ่า แล้วก็ใช้สำหรับฉีดไล่แมลง
ครับผม
แล้วก็ส่วนในการใช้กับปศุสัตว์ก็จะมีผสมในอาหารให้สัตว์
อืมครับ
เอ่อมี มี มีอาหารไก่
ครับ
อ่า แล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยง อันเนี้ยคือช่วยในเรื่องของ เขาบอกว่าลดกลิ่นของมูล
อืม ครับ
อ่า แล้วก็ทำให้แมลงวันเนี่ยไม่ ไม่เข้ามาตอม
ครับ
เพราะว่าแมลงวันเองเนี่ยเคย เคยเลี้ยงไก่ชุดก่อนแล้วเขาเป็นอหิวาตาย
อ๋อ ครับ
ก็จะช่วยในเรื่องนี้ด้วย
อันนี้สงสัยแทนคนดูครับ ถ้า ส ก่อน สาม เดือนได้ไหมครับ?
ก่อน สาม เดือนจะไม่ จะไม่ใส่ ยังขุ่น
อืม จะไม่ ไม่ตกตะกอนเต็มที่
ไม่ตกตะกอนเต็มที่
อ๋อ ครับ
นะ อันนี้ก็คือนะ ใช้ในเรื่องของเกษตรและปศุสัตว์
ครับ
ทีนี้ทางด้านขวามือเนี่ย
อาครับ ที่เป็นสีเหลือง
มันเป็นการนำเอาทางด้านซ้ายเนี่ยมากลั่น
กลั่น
อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันเกิดความบริสุทธิ์มากขึ้น
ครับ กรรมวิธีจะต่างกับที่ได้ ส สีน้ำตาลมา
เอ่อ มันเป็นกระบวนการกลั่นแบบเดียวกัน แต่ว่าการกลั่นทางด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นกลั่นแบบ อ่า ระบบแบบหยาบๆ ก็คือกลั่นควบแน่นนั่นแหละแต่ว่าท่อที่
ครับ
ที่กลั่นเนี่ยมัน มันไม่ได้สะอาดพอ
อืม
มันก็จะมีสีของน้ำส้มควันไม้ที่ยังมีสารทาปนอยู่ เพราะว่าขวดทางด้านซ้ายเนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่า สาม เดือนเอามาใช้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าวางนานๆก็จะมีคราบดำๆอยู่
อืม ครับ
แสดงว่ามันยังมีสารทาปะปนอยู่
ก็คือยังมีน้ำมันปนอยู่
ครับ แต่ว่ายังมัน
อืม
อ่า ใช้ได้กับการเกษตร ใช้ได้กับปศุสัตว์แหละ เพราะว่าเราต้องนำไปผสมแบบเจือจางอยู่แล้ว ไม่ได้มีอันตราย
อ๋อครับ ๆ
แต่ทางด้านขวาเนี่ยคือเราเอาตัวทางซ้ายเนี่ยมากลั่นอีกครั้งหนึ่งด้วยการควบแน่นแบบเดียวกันเลย แต่ว่า
ครับ
อาจจะเป็นหม้อต้มกลั่นที่เขาใช้หม้อเนี่ย อ่า อยู่ข้างล่างใช่ครับ
กรรมวิธีสะอาดกว่า
แล้วก็เอา เอาน้ำส้มเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นกระทะใหญ่
ครับ ครับ อะฮะ
เหมือนกระทะใบบัวเนี่ย แล้วเราก็เอาน้ำใส่
ครับ
พอเวลาต้มไอน้ำข้างล่างมันเดือดขึ้นมาปะทะก้นกระทะ
ครับ
มันก็จะกลั่นตัวท่อเอาออกมา
อ๋อ
ก็จะออกมาเป็นสีนี้เลย
ครับ
อันนี้คือสามารถนำไปใช้
อืม
เอ่อ ใน ใน ในส่วนของ อ่า การทำอาหาร
ใช้ในครัวเรือนได้เลยเหรอครับ?
น่าจะ เอ่อ พวกปลาแซลมอนรมควันน่ะ
อา ครับ
อา นั่นแหละ เขาจะเอาไปทำให้มันเกิดระเหิดแล้วมีกลิ่น แต่สังเกตว่าปลา
อืม
ปลาแซลมอนน่ะ
ครับ
นะ ที่เป็นถุงอะ
อะฮะ
เขาก็จะใช้กลิ่นพวกเนี้ยเข้า เข้าไปอบให้มันเกิดกลิ่นหอม
อืมครับ
ก็ก็จะไม่ได้มีอันตรายแล้ว
อ๋อ ครับ คือใช้ในอาหารได้เลย
แล้วก็ ใช่ๆ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปใช้นอกเหนือจากนี้ก็คือสามารถที่จะใช้บ้วนปาก
อืม ครับ
ทาผิวหนัง
โอ้ ทาได้เลย <chuckles>
ใช่ แล้วก็เป็นป๊อก เป็นผื่นคันอะไรพวกเนี้ยก็คือทา
อ๋อครับ โอ้ มีคุณสมบัติเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามีคนเขาบอกว่าสามารถจะใส่เป็นขวดไอ้สเปรย์ฟอกกี้อ่ะแล้วก็สามารถจะเอาไปพ่นแบบไล่ยุงอ่ะกันยุงอ่ะ
ครับ อ้อ เป็นสเปรย์กันยุงได้
แต่
ด้วย
ใช่ใช่จริงๆแล้วก็ก็น่าสนใจเพราะผมเคยลองใช้แล้วมันมันก็สามารถช่วยได้แต่ว่าไม่ไม่มาก
ครับ อืม ก็คือมีส่วนที่
ไม่มาก อาจจะไม่ดีเท่าตะไคร้หอมนะแต่ว่าแต่ว่าสามารถที่จะไล่มันได้บ้างประมาณเนี้ยสองสองส่วนสองสองขวด
อ๋อ ครับ อืมอ้อ ข้อแตกต่างก็คืออันนี้ใช้กับอาหารสัตว์ได้ อันนี้ใช้กับอาหารมนุษย์ได้เลย
ก็น่าจะประมาณนั้นใช้อาหารใช้เป็นพวกอาหารสัตว์แล้วก็ฉีดบำรุงพืชเป็นปุ๋ย
ครับ อือฮึ
ใช้ป้องกันพวกแมลงศัตรูพืช
ครับ
แล้วก็ใช้ฉีดคอกปศุสัตว์จริงๆแล้วใช้เอ่อผสมเทดับกลิ่นห้องน้ำแล้วก็อ่างล้างจานที่มีกลิ่นเหม็นได้
อืม ครับ
อันนี้คือเทปุ๊บระงับเลยหายเลย
อืม
อืมส่วนทางด้านขวานี่ก็เกี่ยวกับการรับประทานกินได้เลย
อืม ครับผม
อันนี้คือการบริสุทธิ์
ได้ครับ
อืมประมาณนี้
ถ้าสนใจที่นี่มีจำหน่าย
ที่นี่มีจำหน่าย
ทั้ง สอง แบบไหมครับ?
เอ่อส่วนจะมีเฉพาะทางด้านอ่าซ้ายมือเนี่ยแหละส่วนส่วนทางด้านขวาเนี่ยคือกลั่นเพื่อเอามาทดสอบเราไม่ยังไม่ได้มีแผนที่จะทำเป็นแบบกลั่นบริสุทธิ์
อ๋อ ครับ
เพราะว่าอันนี้คืออาจจะต้องขออนุญาตใบรับรองจากอย
เพราะว่ามันใช้กับ
ใช่
อาหารอะนะครับ
ใช่ใช้กับการกินเนี่ยต้องมีใบอนุญาต
อืม ครับ
ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยคือสามารถใช้กับในปศุสัตว์ในเกษตรได้เลย
อืมเพราะว่าเราใช้ในการเกษตรก็
ใช่
ไม่ต้องไปขออนุญาตมาก
ใช่แต่แต่ตัวเนี้ยที่ผมใช้กับเกษตรเนี่ยผมทดลองกับต้นพริก
อืม ครับ
ผมฉีดไปเนี่ยเอ่อมันจะออกดอก
อืม ครับ
อัน
เร่ง ด เร่งดอกได้ด้วย
มันเหมือนกับเป็นเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ที่ไปกระตุ้นตาดอกอ่ะ
อา ครับ
เนี่ยทุกทุกครั้งที่ที่ฉีดไปจะรู้สึกว่าพริกมันจะมีมีมีการออกดอกแล้วก็ติดผลด้วย
อืม อ๋อ
อันนี้บำรุงผล
แล้วพวกพริกที่มันเป็นใบหยิก ใบอะไรพวกนี้ มันช่วยได้ไหมครับ?
เอานี้ได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าลักษณะมันจะเป็นเพลี้ยมีพวกเพลี้ยหอยเพลี้ยขาวพวกเนี้ย
อืม ครับ อา ครับผม
เนี่ยฉีดเข้าไปเลยก็จะทำให้เกิดการช่วยให้เกิดเอ่อการฝ่อของของตัวอ่อนมันอะ
ครับเพื่อนๆ หลังจากเพื่อนๆได้ดูขั้นตอนในการทำน้ำส้มควันไม้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะนำไปผลิตได้เองนะครับ ดูจากสิ่งที่ทำแล้วเป็นสิ่งง่ายๆ หาอุปกรณ์ทำง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ถังก็เป็นถังเก่าๆที่เรามีในบ้านถังเหล็ก แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่สามารถ ดี ไอ วาย ประยุกต์ได้ภายในบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสามารถนำไป หาของฟืนใกล้ๆตัว หากิ่งไม้ที่อยู่ในละแวกบ้านที่เราตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ก็เราสามารถมาทำน้ำส้มควันไม้ได้ เราประหยัดต้นทุนเราสามารถทำได้เองนะครับผม สรุปสิ่งที่เราได้ในวันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ แนวคิดในการทำ การเกษตรในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถทำโดยที่ ใช้วัสดุอุปกรณ์เหลือใช้สิ่งต่างๆทำให้เราประหยัดต้นทุน สามารถทำได้เอง ประหยัดต้นทุนต่างๆสำคัญมากสำหรับธุรกิจสมัยนี้นะครับ การประหยัดต้นทุนเราจะได้ทำในสิ่งที่สามารถที่จะ ต้นทุนที่ถูกมีกำไรมากขึ้น มีสิ่งต่างๆออกมาได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมและติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากให้เราเข้าไปทำอยากให้เราเพิ่มความรู้หรืออยากได้ความรู้ตรงไหน บอกเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราคอมเมนต์มาด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทีมงานนะครับ ได้ผลิตคลิปออกดีๆออกมานะฮะ ก็ขอบคุณมากสำหรับ ทุกวันนี้มาไกลเกินมากๆสำหรับการทำคลิป YouTube นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตั้งใจจะทำให้ YouTube อันเนี้ยเป็นที่แหล่งความรู้ แล้วก็เป็นที่ให้เพื่อนๆได้ รับข้อมูลในด้านเกษตรดีๆนะครับผม ยังไงวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ยังไงอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย